น้ำท่วมขังที่อุโมงค์ถนนเลียบทางรถไฟเป็นสัญญาณเตือนให้เราเห็นถึงความรุนแรงของธรรมชาติและความจำเป็นที่ต้องปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติเพื่อความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นๆเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ถนนเลียบทางรถไฟในเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครมีน้ำท่วมขังในอุโมงค์ทางลอดทำให้เกิดความเสียหายและเป็นภัยในการเดินทางสำหรับประชาชน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะมรสุมฝนตกหนักมากในช่วงเวลานั้นทำให้มีน้ำที่รอการระบายท่วมขังภายในอุโมงค์ซึ่งเป็นสิ่งเหล่าที่ไม่คาดคิดและส่งผลต่อความปลอดภัยของประชาชน นายธวัชชัยจันเสผู้อำนวยการเขตบางซื่อและทีมงานของเขาต้องการให้ประชาชนเข้าใจว่าการปิดอุโมงค์สัญจรชั่วคราวเป็นเรื่องสำคัญเพื่อความปลอดภัยของทุกคนและเป็นการเตือนถึงความรุนแรงของธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ที่นี้ก็เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันการปิดอุโมงค์สัญจรชั่วคราวอาจทำให้มีความสะดวกสบายต่ำลงสำหรับบางกลุ่มผู้ใช้จราจรแต่ก็เป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยและความมั่นคงให้กับทุกคนในเขตนี้ และนี่ก็คือจุดที่สำคัญที่สุดที่มีคนลืมไปบ่อยคือความรับผิดชอบของเราเมื่ออยู่ในธรรมชาติและวิธีการปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่นๆขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวชั่วคราวและร่วมมือกันในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่นๆคุณคิดยังไงกับการปิดอุโมงค์สัญจรชั่วคราวนี้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยหรือเป็นการทำลายความสะดวกสบายของประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติขอให้เข้ามาคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรุ่นใหม่นะครับค่ะ